นะครับ
โอเคได้ครับพี่
ขอ วันนี้นะครับร้านแม่สาย2555ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผมที่วันนี้ มีแฟนพันธุ์แท้ของโจอี้บอยนั่งอยู่กับเราด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้แฟนพันธุ์แท้โจอี้บอยคุณเจ้าพระยาหน่อยครับผม
เนี่ย
เฮ้ยมาแจมเหรอวันนี้ไม่มา
featuring กับผม
วงชื่ออะไรวงพวกมึงชื่ออะไรครับเนี่ย
ทยอย band ครับ
อะไรนะครับ
ทยอยครับ
ทยอย
ทยอยออกทยอยออก
ที่ ทยอยอ๋อ
ใช่ครับ
นี่มึงคิดชื่อวงมาแล้วเหรอครับ
ตอนแรกมี10 คนพี่
มี10 คน
ใช่มันทยอยออกหมดเลย
วงหรือทีมบอลครับผม
สองคนเล่นกองหน้าโดนใบแดงไปแล้วพี่
อ๋อสองคนเลยนะดีครับมันจะได้เหลือกองคนเดียวอยู่ข้างหลังนะ <laughs> โอเคครับคุณเจ้าพระยาครับทักทาย
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับพี่
สวัสดีครับ
เวทีครับแคบนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ
นะครับ
ต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับความสนุก
ครับผม
ปนกับความหฤหรรษ์นะครับ เดี๋ยวลองกันดูนะฮะ
หาเรื่องหันเลยเหรอพี่
หฤหรรษ์แน่ๆครับ
ว้าว
โชคดีที่ยังไม่แปลงร่างนะครับ
ครับ
ครับ เราจะเล่นเพลงอะไรนะฮะ
โอมจงเงย
โอเคครับ
เย้
ว่า กลับที่พี่น้องแฟนเพลงทุกท่านนะครับ
พี่เจ้าพระยาครับ
ผมเจ้าพระยาครับผม
โย เย้
ให้
สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
Yo, what's up?
สาทางคุณเหมือนผมมองคุณยังไม่ค่อยได้ชัด
Yeah.
เงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิ่งได้รู้จัก
ได้รู้จัก
อยากบอกให้นะสักวินาทีอยากเห็นหน้าแล้วเธอก็ไม่มอง
เธอก็ไม่มอง
แล้วเธอก็ไม่มา
เธอก็ไม่มา
ตบหน้าตบตาละเลงนิ้วมือลงบนพื้นนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียว
หัวเราะคนเดียว
เลี้ยวขึ้นหน้าขึ้นหลัง
ต้องทำยังไงอ่ะ
จบลงที่ฉันพนมนิ้วมือทำภาษา โอ้จะไง
โอ้
ไง
โอ้
ไง
โอ้
ไง
โอ้ โอ้
มองหน้าฉันสักหน่อย โอ้รักฉันก็คอยดู
เย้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 
น้อย น้อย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  ที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองฉัน
งั้นเอาเป็นว่าถ้าคาถาผมไม่สำเร็จสารรูปอย่างผมเขาไม่สำเร็จไม่สำคัญสารภาพผมมันแค่สมวันที่คิดว่ารักแท้แค่เรื่องมองตามันสำคัญกว่าเฝ้าเหมือนกันเฝ้าติดอินมายอายมันน่าค้นหากว่าสองประตูที่ข้างกายสมการแค่ x y แค่สองทีกำลังตีหายด้วยไอ้อยากไอ้ตายก็นอกเรื่องไปตั้งไกลไอ้เรื่องทะเลทะลึ่งไอ้ที่ไม่ถึงจริงๆผมขี้อายแค่คุยกันนะพี่ชายน่ารักอย่างคุณใครเป็นแฟนเขาสู้ตายจะจีบกันให้วุ่นวายตะลึงตะลึงตึงตะลึงตะลึงตึงกระทำลายอนาคตเป็นรายกายมายืนตรงหน้าไม่เงยมาแล้วจะเสียใจนะอ้าวเธอก็ไม่บอก
เธอก็ไม่มา
เธอก็ไม่มา
หน้าตาละเลงนิ้วมือลงบนพื้น
เพื่อนนั่ง
ยิ้มหัวเราะคนเดียว
หัวเราะคนเดียว
เลี้ยวขึ้นหน้าขึ้นหลัง
ข้างหน้าข้างหลังเอ้า
จบลงที่ฉันพนมนิ้วมือทำภาษา
ยังไง
โอ้
โอ้ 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 โอ้
แต่ฉันสัก
โอ้แล้วต้องทำไงครับ
โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยตัวลอย น้อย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 รักที่เกิดขึ้นต้องมองตา Look up, look around, look at me, girl. As I present to the whole world. There's a corner of you're listening. And that's your voice I ring. Look up, look around, look at me, girl. As I present to the whole world. It's baby, to from each
มองตาไม่ใช่มองจอ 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 มองตาไม่ใช่มองจอ